สวัสดีครับท่านผู้ชมไป ไปตกกุ้งกันดีกว่า ต้องพายเรือออกไปไกลเหมือนกัน มีเครื่องไว้ดู ไม่ได้ไว้ใช้ ลืมกด ลุยกันต่อ เอียงหน่อย ดูมันต้องเอียงเอียงนี่แหละ มันจะมีตัวเปล่าไม่รู้แต่น้ำสวยมากเลย มันก็เริ่มจะมีตัวแล้วนะ แต่มันดูเหมือนมันไม่ค่อยกินนะ อืม ไม่กิน ได้แต่เกาะ อุ๊ยอุ๊ย กด เกือบไม่ทัน แม่คันเขา อ่อนดีจริงๆนี่ประเดิมเลยเนี่ยตัวแรก ตัวแรกเลยประเดิมประเดิม ประเดิมด้วยกุ้งตกปลา ช่วงนี้กุ้งมันอาจจะบางตัวมันน้อยตัวไปหน่อย เพราะว่าสภาพน้ำมันเปลี่ยนไปหมดเลย พอฝนตกหน้าฝนเนี่ยปีนี้ กุ้งแย่สุดแล้ว แต่ มันมีช่วงที่ดีก็ดีจริงๆนะมันจะดีแค่สามวันแล้วหลังจากนั้นก็ จะไม่ดีอีกแล้ว ถ้าช่วงไหนดีเราต้องเกาะติดสถานการณ์ เพราะมันจะกินดีมากเลย อย่างที่เคยเคยได้ไปได้ทีเยอะสองสามโล อืมมาอีกแล้ว ถามจริงมันจะได้แต่ไซส์นี้ใช่ไหมเนี่ย อืมคันมันโก่งดีจังเลย นี่เอานี่สวยขึ้นมาหน่อยนี่ นี่กุ้งนางนะ อันนี้ไซส์ขายได้เลย กุ้งนาง กุ้งมันออกปากอ่าวหมดไปแล้วมั้ง มาอีกหนึ่งตัว โอ้ยหลุดไปแล้ว โธ่ จะโชว์ซะหน่อย มัวแต่หันกล้องหลุดไปแล้ว โอ้ย ได้แต่ขานี่ <laughs> ไม่ได้ตัว ได้ขา มาแล้วมาแล้วจะหลุดอีกไหม กุ้งเก๊ๆมักจะหลุด ที่มันไปโดนติดหนวดติดขาหลุด นี่ไงเอ้าโอ้โหไปลากคันนู้นมาด้วย สวยงามเลยตัวนี้ สวยงามสวยงามไอ้เหลืองไอ้เหลือง กุ้งกำเทียน พันกันทีงานนี้ ลืมไป กระดกตูดให้ดูเลย โอ้โห ดูเนี่ยปลาขยง ขยงข้าวหรืออะไรเนี่ย อุ้ย ทิ่มก็ให้กระโปดแหละตัวเท่านี้ action มันดี เออเหลืองสวยด้วย ถ้ากินเข้าปากยังไงมันก็ไม่หลุดนอกจากสายหน้ามันจะขาด งาม หวานเจี๊ยบ อืมติดติดกันเลยมาอีกหนึ่ง ขออภัยที่ไม่เห็นตอนยกนะครับเพราะว่า บางทีมันต้อง จำกัด จำกัดระยะเวลา นี่ติดแก้มขึ้นมานี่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 ติดแก้มเห็นไหม เห็นไหม ติดแก้มขึ้นมาเฉยเลย ลักษณะมันจะเป็นงี้เบ็ดลุงเหน่งจะเป็นงี้แหละ เบ็ดบ้าๆบอๆมีคนตั้งฉายาให้ลุงเหน่งเล็บมาร ว่าไปนั่น <laughs> ก็ดีเหมือนกัน เออ ทรงเบ็ดเล็บมาร เลยตั้งให้ลุงเหน่งเล็บมาร งามไส้ไหมล่ะพี่น้อง มาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหคัน คันโก่งนะดูเลยโอ้โหจะเห็นไง ไปจับ มือถือหมุนเดี๋ยวก็ หลุดอีก เนี่ยตัวนี้ตัวสวยนะ ยังไงก็ไม่ต้องจับมือถือนี่แน่เห็นไหมเล่า สวยงาม นี่เข้าปากเต็มๆเลยนี่ อือหือ นี่ ลงกระชังไป มองไม่ค่อยเห็นดิ้น เป็นปลาแล้วครับท่านผู้ชมงานนี้ เห็นท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมุนให้ดู <laughs> เออ ปลากดแน่นอน ดิ้นแบบนี้ เพราะแม่น้ำนี้นอกจากปลากดก็มีแต่ปลาดุก นี่ไงปลากดปลากด นี่ไงปลากด ปลากดยุก แล้วนี่คืออะไร เงียบไม่ดิ้นไม่อะไรเลยเจ้าพระคุณ ไม่ใช่กุ้งแล้วแหละ มันหนักๆ หิน หินแน่นอน ไม่เชื่อเคยดู ไม่อีกก็พวกดินดานนี่แหละ เพราะได้บ่อย นี่ไงดินดานจริงๆด้วย นี่ โอ้ ติดก้ามกุ้งมาอันด้วยเห็นปะ นี่ นี่ เออดูดิ ติดก้ามกุ้งมาด้วย หนึ่งหนึ่งต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแดดมันออก โทรศัพท์มันร้อน ร้อนจึงเลยอะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชม ลุงเหน่งบ้านสามน้ำ ก็เป็นคลิป ตกกุ้งธรรมดานี่แหละ ก็ให้เห็นธรรมชาติของ เอ่อ การทำหากินของคนกับ ธรรมชาติ แล้วก็ วิถี การทำมาหากิน แบบตกกุ้ง ภูมิปัญญาชาวบ้าน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกัน วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีมีเงินใช้ครับผม สวัสดีครับ